ขอโทษด้วยนะครับผม เดี๋ยวต้อง search ก่อนว่าห้องอาบน้ำใหม่ใกล้ฉัน
ตรงนี้มี ตรงนี้มีร้อยห้าสิบ
บ้านพี่ไม่ไกล
ตรงนี้ก็มีออกไปเจอเลย
ภาคเหนือตอนนี้กำลังอากาศเย็นเลยนะครับผม
จริงเหรอ
อ๋อไม่จริง <laughs> ไม่แต่ช่วง
ไม่อะไรล่ะ
ช่วงภาคเหนือมันก็จะเย็นกว่าภาคกลางไง
ใครบอก
ไม่จริงหน้าร้อนร้อนมาก
ตอนกลางคืนตอนกลางคืน
อ่า
ภาคเหนือ
spoil เวอร์ spoil
โอ้ย
แต่ตอนผมไปที่นู่นมามันก็เย็นนะครับช่วงปลายปี
เดือนเดือนไหนไปปีไป
มกราไกลก็ช่วงปลายปีถึงมกราก็เย็น
ช่วงนั้นมันหนาวจ้า
ช่วงนี้ช่วงนี้เออใกล้สงกรานต์แล้วมันก็จะเย็นๆนิดนึงครับ
แต่ว่าเหงื่อออกตลอดเวลาเลยนะในซีรีส์ รอเล่นน้ำด้วยกันนะ
รอเล่นน้ำด้วยกันนะครับ ในนี้ในนี้ไม่ได้นะครับผมพี่เขามองคอนแล้วนะถ้าเราเล่นน้ำกันในนี้ <laughs> ยังไหวกันอยู่ใช่ไหมครับ
ไหวไหวไหว
ยังไหวกันอยู่เนาะ
ยังไหวอยู่ไหม
ไหวโหสบายใครเหงื่อแตกไม่มี ไม่มีอันนี้ไม่ใช่เหงื่อเมื่อกี้พี่เขาสาดน้ำใส่ผม
หนาวจนตัวสั่นเลยลูก
หนาวมากเลย เพลงเมื่อกี้ก็ ถือว่ายังได้อยู่ใช่ไหมครับ
อะไรได้
แต่ถ้าหยิบมาเล่นอีกต้อง ช่วยกันร้องนะครับผม
ได้กัน แม่ต้องร้องเล่น
เดี๋ยว
เพลงต่อไปก็เหลือเหลือเหลือเพลงอยู่ประมาณ
สิบแปด แปดเอง